เศรษฐีจีนรวยเร็วได้อย่างไร เปิดกลยุทธ์ความสำเร็จของมหาเศรษฐีแดนมังกร จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐีเพิ่มขึ้นรวดเร็วที่สุดในโลกนับตั้งแต่การปฏิรูปเศรษฐกิจ ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงปัจจุบันประเทศจีน สร้างเศรษฐีระดับพันล้านดอลลาร์ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าภาครัฐจะเข้ามาควบคุมเศรษฐกิจและตลาดการเงินมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่เศรษฐีจีนยังคงรวยเร็วและมากขึ้นอย่างน่าทึ่ง บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจว่าเศรษฐีจีนมีวิธีสร้างความมั่งคั่งอย่างไร และพวกเขาใช้กลยุทธ์อะไรบ้างในการเติบโตทางการเงิน หนึ่ง ใช้ประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นต้นมาจีน ได้ดำเนินนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจโดย เติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งทำให้จีนเปลี่ยนจากระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์เต็มรูปแบบมาเป็นระบบทุนนิยมแบบสังคมนิยม Socialist Market Economy นี่คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว จีนกลายเป็นโรงงานของโลก โดยดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติและส่งออกสินค้าปริมาณมหาศาล เมืองใหญ่ๆ เช่นเซี่ยงไฮ้ กวางโจว และเซินเจิ้นเติบโตอย่างรวดเร็วกลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและการค้า ความมั่งคั่งในประเทศเพิ่มขึ้นคนจีน เริ่มบริโภคสินค้าและบริการมากขึ้น เศรษฐีจีนจำนวนมากใช้โอกาสนี้ในการสร้างธุรกิจไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตอสังหาริมทรัพย์หรือเทคโนโลยี สอง สร้างธุรกิจในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต เศรษฐีจีนมักจะจับจังหวะของตลาดได้ดีพวกเขาเลือกลงทุนในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต เช่น อสังหาริมทรัพย์ เมืองใหญ่ของจีนเติบโตอย่างรวดเร็วความต้องการที่อยู่อาศัยพุ่งสูงขึ้น เศรษฐีหลายคน จึงสร้างความมั่งคั่งจากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เช่นหวังเจี้ยนหลิน วงเจียหลิน แห่งวันเดอร์ กรุ๊ป เทคโนโลยี จีนกลายเป็นศูนย์กลางของธุรกิจเทคโนโลยีเศรษฐีอย่างแจ็คหม่า แจ็คมอ ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา และหม่าฮั่วเถิง โพนีมอ ผู้ก่อตั้งเทนเซ็นต่างก็สร้างอาณาจักรดิจิทัลที่แข็งแกร่ง พลังงานสะอาด จีนเป็นผู้นำด้านพลังงานแสงอาทิตย์ และรถยนต์ไฟฟ้าเศรษฐีอย่างจงซานซาน ชงเชนเชน ก็ลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ พวกเขาไม่ได้แค่ตามกระแสแต่ยังมองหาแนวโน้มระยะยาวที่มีศักยภาพเติบโต สาม ทำงานหนักและมีวินัยสูง เศรษฐีจีนมีจุดแข็งด้านความขยันและวินัยพวกเขามักจะทำงานหนักกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อวันและมักจะยึดหลักการ เก้าร้อยเก้าสิบหก ทำงาน เก้าโมงเช้าถึง เก้าโมงเย็น หก วันต่อสัปดาห์ ตัวอย่างเช่น แจ็ค หม่าเคยกล่าวว่า ถ้าคุณทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวันคุณไม่มีวันรวย เลยจุน เลจุน ผู้ก่อตั้งเสี่ยวมี่เชื่อว่าความสำเร็จต้องมาจากการทุ่มเทอย่างหนัก การทำงานหนักและมีวินัยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เศรษฐีจีนเติบโตอย่างรวดเร็ว สี่ คิดแบบนักลงทุนระยะยาว เศรษฐีจีนไม่ได้มองแค่ผลกำไรระยะสั้นแต่พวกเขาคิดแบบนักลงทุนที่มองการไกล เช่น อาลีบาบาใช้เวลาหลายปีกว่าจะทำกำไรแต่เมื่อถึงจุดที่เติบโตเต็มที่มูลค่าของบริษัทก็เพิ่มขึ้นมหาศาล นักลงทุนจีนจำนวนมากเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์และถือครองเป็นเวลาหลายสิบปี พวกเขามักจะลงทุนในสิ่งที่มีศักยภาพเติบโตในอนาคตมากกว่าที่จะมองหาผลกำไรระยะสั้น ห้า ใช้เครือข่ายความสัมพันธ์ กงไซ ในวัฒนธรรมจีน กงไซ หรือเครือข่ายความสัมพันธ์ เป็นสิ่งสำคัญมากเศรษฐีจีนมักใช้เครือข่ายเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจ เช่น มีความสัมพันธ์ที่ดีกับภาครัฐเพื่อรับการสนับสนุนด้านนโยบาย มีพันธมิตรทางธุรกิจที่แข็งแกร่งเพื่อขยายตลาด สร้างความสัมพันธ์กับนักลงทุนและสถาบันการเงิน การมีกงไซที่ดีทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงทรัพยากรและโอกาสที่คนทั่วไปไม่มี หก ปรับตัวและเรียนรู้ตลอดเวลา เศรษฐีจีนมักจะเรียนรู้และปรับตัวได้เร็วมากตัวอย่างเช่น ธุรกิจค้าปลีกแบบเดิมๆถูกแทนที่ด้วยอีคอมเมิร์ซ พวกเขาก็เปลี่ยนมาลงทุนในแพลตฟอร์มออนไลน์ เทคโนโลยี เอ ไอ และ Big Data กำลังมาแรง พวกเขาก็เริ่มลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้อง พวกเขาไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมแต่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แน่นอน ต่อจากข้อที่ หก นี่คือข้อที่ เจ็ดถึงสิบ ที่อธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมเศรษฐีจีน ถึงรวยเร็วและพวกเขาใช้กลยุทธ์อะไรบ้าง เจ็ด ควบคุมต้นทุนและขยายธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้เศรษฐีจีนเติบโตอย่างรวดเร็วคือการบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาไม่เพียงแต่เน้นการเพิ่มรายได้แต่ยังให้ความสำคัญกับการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ตัวอย่างแนวทางการควบคุมต้นทุน การผลิตในปริมาณมาก Economies of Scale เศร้าบริษัทจีน ใช้การผลิตจำนวนมากเพื่อลดต้นทุนต่อหน่วยทำให้สามารถขายสินค้าได้ในราคาที่แข่งขันได้ ระบบซัพพลายเชนที่แข็งแกร่ง บริษัทจีนจำนวนมากสร้างซัพพลายเชนที่มีประสิทธิภาพเช่นหัวเว่ย เสี่ยวมี่ที่ควบคุมทุกกระบวนการตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบจนถึงการจัดจำหน่าย การใช้เทคโนโลยีแทนแรงงาน บริษัทจีนหันมาใช้ เอ ไอ Automation และหุ่นยนต์ในการผลิตสินค้าเพื่อลดต้นทุนแรงงาน แนวคิดเหล่านี้ช่วยให้เศรษฐีจีนสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ยังคงทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง แปด สร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งและแข่งขันในระดับโลก ในอดีตสินค้าจีนมักถูกมองว่ามีคุณภาพต่ำแต่เศรษฐีจีนรุ่นใหม่ ให้ความสำคัญกับแบรนด์ และคุณค่าของสินค้าเพื่อแข่งขันกับระดับโลก ตัวอย่างแบรนด์จีนที่ประสบความสำเร็จ หัวเว่ยจากผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมเล็กๆสู่แบรนด์สมาร์ทโฟนระดับโลกที่แข่งขันกับ Apple และ Samsung เสี่ยวมี่ใช้กลยุทธ์การตลาดดิจิทัล และการตั้งราคาที่เข้าถึงได้ทำให้กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์มือถือที่ขายดีที่สุดในโลก บิทและ นีโอ แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจีนที่เติบโตอย่างรวดเร็วและกลายเป็นคู่แข่งของเทสลา เศรษฐีจีนไม่ได้เพียงแต่ผลิตสินค้าแต่พวกเขายังสร้างแบรนด์ที่มีมูลค่าทำให้ธุรกิจของพวกเขาสามารถขยายไปได้ทั่วโลก เก้า ใช้พลังของแพลตฟอร์มออนไลน์และอีคอมเมิร์ซ เศรษฐีจีนจำนวนมากสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว เพราะพวกเขาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์และอีคอมเมิร์ซเป็นช่องทางหลักในการทำธุรกิจ ตัวอย่างโมเดลธุรกิจที่เติบโตจากอีคอมเมิร์ซ อาลีบาบาและ เจ ดี ดอท คอม แพลตฟอร์มที่ช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็กและกลางสามารถขายสินค้าออนไลน์และเข้าถึงลูกค้าทั่วโลก ดูยิน ทิกทอกจีน และเควชาว นักธุรกิจจีนใช้แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นเพื่อโปรโมทสินค้าทำให้เกิดแนวคิด Live Commerce ที่สามารถขายของได้แบบเรียลไทม์ WeChat Business ผู้ประกอบการจีนจำนวนมากใช้ WeChat เป็นเครื่องมือสำคัญในการทำธุรกิจสร้างร้านค้าออนไลน์และเชื่อมต่อกับลูกค้า เศรษฐีจีนเข้าใจว่าการขายสินค้าออนไลน์สามารถทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องพึ่งพาหน้าร้านแบบเดิม ฮ่าฮ่า สิบ คิดแบบไปให้ไกลกว่าแค่ประเทศจีน Global Expansion Mindset เศรษฐีจีนไม่ได้มองแค่ตลาดภายในประเทศเท่านั้นแต่พวกเขามีมุมมองแบบ คิดระดับโลก และขยายธุรกิจออกไปสู่ต่างประเทศอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเศรษฐีจีนที่ขยายธุรกิจไปทั่วโลก TikTok ByteDance จากแอปโซเชียลมีเดียในจีนกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก Shein ร้านค้าออนไลน์ที่ใช้โมเดล fast fashion และขยายตลาดไปยังยุโรปและสหรัฐอเมริกา Didi Chuxing คู่แข่งของ Uber ที่สามารถขยายตลาดไปยังหลายประเทศ เศรษฐีจีนเข้าใจว่าหากต้องการเติบโตอย่างรวดเร็ว พวกเขาต้องขยายธุรกิจไปให้ไกลกว่าตลาดภายในประเทศ สรุป สิบ วิธีที่เศรษฐีจีนรวยเร็ว หนึ่ง ใช้ประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีน มองหาโอกาสในช่วงที่ประเทศเติบโต สอง ลงทุนในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพ อสังหาริมทรัพย์ เทคโนโลยีและพลังงานสะอาด สาม ทำงานหนักและมีวินัยสูง ไม่มีใครรวยได้โดยไม่ทุ่มเท สี่ มองการไกลและลงทุนระยะยาว คิดแบบนักลงทุนไม่ใช่นักเก็งกำไร ห้า ใช้เครือข่ายความสัมพันธ์ กงไส การมี connection ช่วยให้ธุรกิจเติบโตเร็วขึ้น หก ปรับตัวเร็วและเรียนรู้ตลอดเวลาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และพร้อมรับมือกับโอกาสใหม่ ห้าห้า เจ็ด ควบคุมต้นทุนและขยายธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เทคโนโลยี และระบบซัพพลายเชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด แปด สร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งและแข่งขันในระดับโลกจากสินค้าธรรมดาสู่แบรนด์ระดับพรีเมียม เก้า ใช้พลังของแพลตฟอร์มออนไลน์และอีคอมเมิร์ซเชื่อมต่อกับลูกค้าผ่านอินเทอร์เน็ต สิบ คิดแบบไปให้ไกลกว่าแค่ประเทศจีน ขยายธุรกิจสู่ระดับโลก บทเรียนที่เราเรียนรู้จากเศรษฐีจีน หากต้องการสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองเราสามารถนำแนวคิดของเศรษฐีจีนมาประยุกต์ใช้ได้ เช่น มองหาโอกาสในตลาดที่กำลังเติบโต ขยันทำงานและมีวินัย ลงทุนในอุตสาหกรรมที่มีอนาคต ใช้เทคโนโลยีและแพลตฟอร์มออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ มีมุมมองแบบนักลงทุนระยะยาว เศรษฐีจีนไม่ได้รวยเพราะโชคช่วยแต่พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดเพื่อสร้างธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วหากเรานำแนวคิดเหล่านี้มาใช้ก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้เช่นกัน ความลับของคนสำเร็จที่คุณอาจยังไม่รู้ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านหากใครได้กดติดตามช่องนี้ขอให้ชีวิตเจริญ ร่ำรวยมีเงินมีทองสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ช่วยกดติดตามด้วยเช่นกัน ขอบคุณครับ ความสำเร็จไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของโชคชะตาหรือพรสวรรค์เท่านั้นแต่เป็นผลลัพธ์ของพฤติกรรมความคิดและแนวทางปฏิบัติที่คนทั่วไปมักมองข้ามและนี่คือความลับของคนสำเร็จที่หลายคนอาจยังไม่รู้หนึ่งพวกเขามีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่เป็นแรงขับเคลื่อน บิ๊กไว คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมี เหตุผลที่ยิ่งใหญ่ในการทำสิ่งต่างๆพวกเขารู้ว่าทำไมพวกเขาถึงต้องก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเพื่อครอบครัวเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกหรือเพราะพวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน ตัวอย่าง อีลอน มัสก์มีเป้าหมายในการพามนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร สตีฟ จ็อบส์ต้องการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกโทมัส เอดิสันมีเป้าหมายในการให้แสงสว่างกับโลก เมื่อคุณมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่ คุณจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพราะคุณมีเป้าหมายที่สำคัญเกินกว่าจะถอยสอง พวกเขาโฟกัสที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์คนส่วนใหญ่มักสนใจแค่ผลลัพธ์แต่คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่ากระบวนการสำคัญกว่าผลลัพธ์พวกเขาสร้างระบบที่ช่วยให้พวกเขาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง แนวคิดสำคัญ อย่าหมกมุ่นกับเป้าหมายมากเกินไปแต่ให้สร้างระบบที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าปรับปรุง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวันหลักการของ ไคเซน หรือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่จากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างมีวินัยสาม พวกเขาอ่านหนังสือมากกว่าคนทั่วไปหนึ่งในความลับของคนสำเร็จคือพวกเขาอ่านหนังสือมากกว่าคนทั่วไป เพราะความรู้คืออาวุธสำคัญในการพัฒนาตัวอย่างคนสำเร็จที่อ่านหนังสือเป็นนิสัย วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านหนังสือ ห้าร้อย หน้า วันบิลเกตอ่านหนังสือ ห้าสิบ เล่ม ปีอีลอน มัสก์เรียนรู้การสร้างจรวดจากการอ่านหนังสือ หากคุณต้องการพัฒนาตัวเองลองอ่านหนังสือวันละ สามสิบ นาทีแล้ว คุณจะเห็นความแตกต่าง สี่ พวกเขาลงมือทำแม้จะยังไม่พร้อมคนทั่วไปมักรอให้ตัวเอง พร้อมก่อนจะเริ่มลงมือทำแต่ความลับของคนสำเร็จคือพวกเขาเริ่มก่อนแล้ว ค่อยปรับปรุงระหว่างทางแนวคิดที่ควรเข้าใจ ไม่มีใคร พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะเริ่มทำอะไรคุณจะเรียนรู้มากที่สุด จากการลงมือทำจริงคนที่กล้าลงมือทำก่อนมักจะนำหน้าคนอื่นเสมอ ห้า พวกเขาใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ Pareto Principle กฎ แปดสิบ ยี่สิบ คือหลักการที่ระบุว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์มาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณทำคนที่ประสบความสำเร็จ จะมุ่งเน้นไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่ให้ผลลัพธ์มากที่สุด ตัวอย่างการใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าสร้างรายได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมสร้างผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความพยายามทำให้เกิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความก้าวหน้าคุณต้องหาว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญของคุณคืออะไร แล้วให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น หก พวกเขายอมรับความล้มเหลว และเรียนรู้จากมัน คนสำเร็จไม่ได้กลัวความล้มเหลว ตรงกันข้าม พวกเขามองว่าความล้มเหลวคือบทเรียนสำคัญ ที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น ตัวอย่างของคนที่เคยล้มเหลว แจ็ค หม่าถูกปฏิเสธจากงานหลายครั้งก่อนจะก่อตั้งอาลีบาบาโทมัส เอดิสันล้มเหลวกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งก่อนจะคิดค้นหลอดไฟไมเคิลจอร์แดนเคยถูกคัดออกจากทีมบาสเกตบอลในวัยเด็กหากคุณล้มเหลว จงถามตัวเองว่าฉันเรียนรู้อะไรจากมัน แล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ เจ็ด พวกเขามีเครือข่ายของคนเก่ง รอบตัวไม่มีใครสำเร็จได้เพียงลำพังคนสำเร็จมักอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนเก่ง ที่ช่วยสนับสนุนพวกเขาแนวทางสร้างเครือข่ายของคนสำเร็จ หาเพื่อนที่มีความคิดเชิงบวกเข้าร่วมกลุ่ม หรือสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณเรียนรู้จากที่ปรึกษาหรือโค้ชที่มีประสบการณ์ คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด จิมรอน แปด พวกเขาฝึกฝนการควบคุมตนเองวินัยเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จรู้จักควบคุมอารมณ์ความคิดและพฤติกรรมของตัวเอง แนวทางฝึกฝนการควบคุมตนเอง สร้างนิสัยที่ดีเช่น ตื่นเช้า อ่านหนังสือออกกำลังกายใช้เทคนิคกฎ ห้า วินาที เพื่อเลิกผลัดวันประกันพรุ่งจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำเก้าพวกเขาคิดใหญ่ แต่เริ่มมาจากสิ่งเล็กๆคนสำเร็จมักมีความฝันที่ยิ่งใหญ่แต่พวกเขารู้ว่าต้องเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วค่อยๆก้าวไปข้างหน้าแนวคิดที่สำคัญ คิดใหญ่แต่เริ่มเล็ก Think big Start small อย่ากลัวที่จะเริ่มจากศูนย์ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืน แต่เกิดจากการพัฒนาทีละนิดสิบ พวกเขาใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดคนที่ประสบความสำเร็จรู้จักบริหารเวลาอย่างชาญฉลาดแนวทางใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เทคนิคพอโมโดโร ทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที วางแผนวันล่วงหน้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต สรุปความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคแต่มันคือผลลัพธ์ของพฤติกรรม และแนวคิดที่ถูกต้องลองนำความลับเหล่านี้ไปปรับใช้แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตของคุณ